นะครับกลับมาอีกรอบหนึ่ง การอัปเดตรอบนี้กลับมาหายไปนานไม่ได้ลงคลิปนาน1เดือนเต็มเลยอะแต่กลับมามันอัปเดตทุกอาทิตย์ไงแต่อาทิตย์นี้มันมีการอัปเดตที่แปลกใหม่คือทุกคนเห็นหัวข้อปะ เนี่ยหัวข้อมีหัวข้อตรงคำว่าแท็กมันมีคำว่าสังกัดเพิ่มขึ้นมาเว้ย อันนี้ดีแล้วก็ในห้องเรายังมีเคาน์เตอร์เสน่ห์เคาน์เตอร์เสน่ห์คืออะไรนะฮะ มันจะนับคะแนนให้เราด้วยนะฮะ1เพชรต่อ1คะแนน ก็เหมือนอันอื่นๆอ่ะทุกคนโยนแหวนโยนกรอบทุกคนจำไอ้ ที่มันเปลี่ยนห้องเป็นรูปหัวใจได้ไหมใครไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวจะพาขึ้นภาพให้อีกรอบหนึ่งเพราะว่าคลิปเก่าๆก็มีลงให้อยู่เนาะ ทุกคนก็ไปย้อนดูเอาแล้วกันนะครับถ้าใครอยากเห็นเป็นวิดีโอ ทีเนี้ยมันก็เหมือนกันว่าเปรียบเสมือนว่าใครค่าคะแนนมากสุดคนนั้นก็ชนะเข้าใจอะ เหมือนกันนะครับพอกันเลย นะครับแล้วหัวห้องเนี่ยจะมีสิทธิ์เลือกระยะเวลาด้วยนะครับสูงสุดถึง60นาทีนะฮะ ไปต่อไป อันต่อไปที่มันเพิ่มมาตรง add tag ของเรานั่นเองมันจะเพิ่มไปตรงคำว่าอุปนิสัยนะครับอุปนิสัยเนี่ยอย่างอันอื่นๆอ่ะโปรแกรมเมอร์จะไม่เคยมีนะ user tag ray ก็ไม่เคยมี ริน <laughs> ยาอ่านโคตรยากอ่ะรินยาก็เพิ่มขึ้นมาสายเพจมนุษย์กลางคืนมีหลายอย่างมากทุกคนไปหาปรับแต่งกันเอาเองนะฮะงานอดิเรกก็เพิ่มขึ้นมาหลายอย่างเช่นเดียวกันนะฮะวิดีโอด้วยนะครับ ว่าคุณชอบเป็นอะไร Netflix ซีรีส์ญี่ปุ่นนะฮะ Variety Show นะฮะมีหลายอย่างเลยไปหาตั้งกันเอาเองเพิ่มมาใหม่เรียบร้อยนะครับ อัปเดตอันต่อไปนะฮะก็จะเป็น หน้าหลักนั่นเองทุกคนปกติใครจำได้บ้างว่าทุกคลิปที่พี่ลงพี่จะมาเปิดหน้าหลักให้ดู แล้วมันก็จะมีคำว่าการคอวิดีโอ ทีเนี้ยตอนนี้เขาออกไปแล้วนะครับ ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมไปอ่านได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะเดี๋ยวพี่จะลงไว้ของแอปเขาจะมีลงไว้อยู่นะครับ เนี่ยพอเข้ามาทุกคนเห็นหัวข้อสังกัดก่อนนั้นที่พี่แจ้งไปนะก็จะเห็นแบบเนี้ย มันจะแบ่งแยกเลยสังกัดเปิดรับอะไรอย่างเงี้ยมีหมดทุกอย่างนะครับ และที่สำคัญมีการเปลี่ยน DM Agent ใหม่ใครอยากรู้รอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปเนี้ยทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับยกเว้นสิ่งที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้คืออัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ของสัปดาห์นี้อัปเดตไม่มีอะไรมากนะครับ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งทุกคนในห้องปาร์ตี้เรานะฮะ คริสตัลพาร์คเปลี่ยนชุดใหม่นะครับเปลี่ยนชุดใหม่นะครับ นี่ เดี๋ยวนี้จากรถสปอร์ตของเราเปลี่ยนชื่อเป็นรถ shiny ด้วยของขวัญบางอย่างจะถูกเปลี่ยนชื่อไปนะครับ ทุกคนสังเกตเห็นได้โคตรง่ายนะครับ ตรงคริสตัลใหญ่ก็เหมือนกันก็เปลี่ยนหมดนะครับ เปลี่ยนหมดทุกอย่างนะครับ ทีเนี้ยใครอยากรู้อะไรการเคลื่อนไหวอย่าลืมติดตามเอาไว้เหมือนเดิมเลยทุกคน นะฮะเดี๋ยวพี่จะอัปเดตทุกอาทิตย์แบบนี้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าทุกคนมาสั้นๆเหมือนเดิมเหมือนทุกวันและทุกอาทิตย์เลยนะครับ